สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้ เรามาอัปเดตข่าวสาร ของเล่นในไลน์ Godzilla กันก่อนนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยเนาะไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็เริ่มกันมาที่ข่าวนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ Godzilla Minus One shmonsterart นะครับ ตอนนี้มีของก๊อปออกมาแล้วนะ เป็นงานละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ ก็ข่าวสารอันนี้มาจาก เพจ Action Monster Collector นะครับ เพจของพี่นนท์นั่นเองนะ ก็ผมก็ขอนำมาแชร์ต่อนะครับ ให้ทุกคน ได้ดูเอาไว้กันนะ ถ้าเกิดว่าไปเจอ งาน Minus One ที่เป็น shmonsterart ในราคาถูกๆนะ ก็ให้สันนิษฐานไว้ได้เลยว่านี่คืองานก๊อปนะครับ อ่า ซึ่งแน่นอนว่างานก๊อปมันก็ไม่มีทางดีเท่างานแท้ๆนะครับ ราคาก็ต่างกันสุดขั้วเนาะ ซึ่งผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าผมไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนไปซื้องานก๊อปกันนะครับ อ่า ก็ซื้องานแท้ดีกว่าเนาะ อย่างผมนี่ก็งานก๊อปนี่ผมก็ไม่เอามารีวิวนะ เพราะผมมองว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นการแบบ สนับสนุนกันเกินไปนะครับ อ่า โอเคก็ มาอัปเดตให้ทุกคนระวังกันเอาไว้นะครับสำหรับงานก๊อปข่าวต่อมานะครับ นี่ก็เป็น ภาพหลุดนะครับของ Godzilla Burning นะครับ ตัวนี้เป็น Burning Godzilla ของ Hiya นะ เป็น Burning ตัวที่สอง เป็นตัวย้อมนะครับทุกคน ตัวเก่านี้ผมก็ทำคลิปให้ทุกคนดูไปแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูคลิปเต็มๆได้ในช่องผมนะครับสำหรับ Godzilla Burning ตัวแรกนะ อันนี้ก็เป็นตัวที่สอง เป็นตัวย้อมนะครับ ซึ่ง เขาก็จะมี เอฟเฟกต์เป็น part เสริมมาให้นะ เป็น รู้สึกเหมือนจะเป็น เอ่อ ต้องเรียกว่าอะไร คอคิงกิโดล่าหรือหัวคิงกิโดล่าดีล่ะ ที่แบบโดน Godzilla กัดขาดนะครับ อ่า ในตอนที่ Godzilla สู้กับคิงกิโดล่าเนาะ จะเป็นแบบ นี่ให้ทุกคน เอาไปใส่กันได้นะครับ แต่ จุดสังเกตก็คือ part เสริมที่แถมมากับตัว Burning ตัวนี้เนี่ย รู้สึกว่ามันจะลงสีทองมานะครับ ก็ถ้าใครที่มีคิงกิโดล่าตัวเก่านี่ก็อาจจะต้อง ต้องลงสีเพิ่มนะ แต่ถ้าใครที่แบบมีคิงกิโดล่า ตัวใหม่ตัว Gravity Beam นะครับ ก็ใส่ได้เลยนะ อ่า นี่ Burning ตัวใหม่นี้นะครับ ตัวมันจะ เรียกได้ว่าโปร่งแสงนะครับ อ่า โอ้โห สวยมากๆนะครับ สวยกว่าตัวแรกนะ ตัวแรกมันมันไม่โปร่งแสงนะครับ เป็นแบบลงสีเฉยๆเนาะ แต่ตัวนี้ก็วัสดุอะไรก็โปร่งแสง โห สวยครับ แบบเห็นแล้วโดนแน่ๆ ผมเอานะตัวเนี้ย เดี๋ยวต้องรอมันเปิดพีก่อนนะครับ เดี๋ยวจะสั่งกันเลย นี่ โห ลักษณะลงสีที่คีบนี่มีแบบสีดำๆด้วยนะครับ โอ้ สวยสวยตัวนี้ มาแล้วครับทุกคน นี่คือ Godzilla GMK นะครับ หรือ Godzilla สองพันหนึ่ง นั่นเอง เป็นงานของ Hiyatoys ครับ โอ้โห Hiyatoys นี่ปล่อยภาพโปรโมท Godzilla มารัวๆเลยนะครับ อื้อหือ ภาพนี้ก็สวยนะครับ ทำออกมาสวยเลย โอ้โห สวยอีกแล้วครับ Hiyatoys Godzilla GMK อันนี้ลงสีแล้วนะ หลังจากที่ในงาน เอ่อ เอส ดี ซี ซี นี่เราเห็นเป็นตัวแบบตัว โปรโตไทป์ นะครับ ยังไม่ได้ลงสี อันนี้ก็ลงสีแล้วครับทุกคน นี่ โอ้โห โคตรหน้าตาน่ากลัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปกติเนาะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะย้อมตัวเป็นสีฟ้าออกมาหรือเปล่า เป็นตัวขี้ฟ้านะครับ อาจจะย้อมนะ อาจจะย้อม ต้องรอดูนะครับ อาจจะเหมือนกับ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หรือเปล่าที่ออกตัวธรรมดาก่อนแล้วก็ปล่อยภาพโปรโมตตัวย้อมนะครับ อ่า โห สวยนะ ขนาดของตัวนี้ก็ประมาณ สิบแปด เซนนะครับ เท่ากับ Godzilla ตัวอื่นๆ ประมาณ เจ็ด นิ้วนะครับ อ่า ก็จะมีเป็นมือมาให้เปลี่ยนนะ นี่ก็ใครที่เป็นแฟน Godzilla GMK ก็ต้องจัดกันนะครับตัวนี้ เรียกได้ว่า Hiyatoys เขาออกมาให้เราได้เก็บสะสมกันนะ สำหรับใครที่แบบอาจจะไม่ทัน เอช เอช Monster Art นะ เพราะว่า Monster Art นี่ราคาก็ ก็ไปไกลแล้วนะครับ สำหรับ GMK แต่ก็ไม่ต้องเสียใจไปเพราะเรามี Hiyatoys นะครับ อ่า ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็มีอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันประมาณนี้นะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม